เดี๋ยวพี่จะพาเรามาดูก่อน อันนี้คือ Maker Space ของเรานะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของวิศวะของเรานะครับ คือพี่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ใช้ แต่ว่าถ้าเราเข้ามาเราจะได้ใช้เป็นปีแรกเลย
ใครใช้ก็ได้เหรอพี่หรือว่า
ใช่ใช่ใครใช้ก็ได้ สามารถมานั่งติวกันได้ หรือว่ามานั่งทำกิจกรรมได้
อืม
มาแบบผ่อนคลาย หรือมานั่งตากแอร์ก็ได้นะ
<laughs> พี่แล้วที่หนูรู้คือมันมีภาควิชาชีวการแพทย์มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมอะคะ
สำหรับวิศวะของมหิดลนะครับ ประกอบด้วย เจ็ด ภาควิชานะครับ พี่จะท่องเป็นเพลงให้ฟังอ่ะ เครื่องกลเคมีโยธาคอมพิวไฟฟ้าไบโอไบโอ นับทันปะ
ไม่ทัน
<laughs> อ่ะเราลองมาท่องตามพี่ เครื่องกล
เครื่องกล
เคมีโยธา
เคมีโยธา
คอมอุดไฟฟ้า
คอมอุดไฟฟ้า
ไบโอไบโอ
ไบโอไบโอ
เดี๋ยวพี่จะพามารู้จักกับเต็งหนึ่งของวิศวกรรมโยธานะครับ
โยธามันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างอะคะ
ใน shop นี้หรือว่าโรงประลองนี้ก็จะแบ่งเป็นสามแลบใหญ่ๆ อันนี้ก็คือ lab fluid ที่พี่เรียนอยู่ก็คือการไหลลอดประตูระบายน้ำนะครับ
อืม
และ hydraulic jump นะครับ แล้วก็มี lab material ที่ทดสอบวัสดุก่อสร้างต่างๆ แล้วก็ lab highway ที่เราจะไว้ทดสอบยางมะตอยหรือว่าวัสดุของระบบทาง แต่ละแลบก็จะแบ่งเรียนไปตามชั้นปีนะครับ
อืมผู้หญิงสามารถเรียนได้ไหมหรือว่า
อ่าต้องบอกเลยนะ ผู้หญิงเรียนได้ผู้ชายเรียนดี สาวๆมาไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหน้าเสียหรือว่าหน้าโทรมนะครับ อย่างที่เห็นจากด้านหลังนี้สาวๆเรียนเยอะมากนะครับมีงานที่ตอบโจทย์ทางด้านลุยๆ
อืม
ที่ผู้หญิงที่ชอบ เน้นการผจญภัยอะไรอย่างนี้ก็
อืม
แนะนำนะครับ
เราก็มาถึงกันแล้วที่ห้องวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ จะพาให้เรามาเห็นแบบใกล้ชิดเลยว่าพี่เขาทำอะไรนะครับ
พี่ทำอะไรกันอยู่อะ
อ๋อ ตอนนี้พวกพี่ๆกำลังทดลองการทำงานของ induction motor นะครับ
อืม
เป็นมอเตอร์สามเฟสที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ
ที่หนูได้ยินมาวิศวะไฟฟ้าคือกลับไปซ่อมเครื่องมือใช้ไฟฟ้าที่บ้านจริง
อ๋อ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าวิศวกรรมไฟฟ้ากับการทำงานฝีมืออย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เราจะเรียนพวกวงจรการทำงานของมันก่อนนะครับ
อืม อ๋อ
แล้วเราก็จะคอยวิเคราะห์วงจร แต่เราก็ต้องรู้พื้นฐานมันว่าถ้ามันพังมันจะเสียตรงไหน เราก็ควรจะรู้เป็นพื้นฐานไว้เหมือนกันครับ
อืม
แล้วก็ที่คณะของพี่นะครับก็จะมีอุปกรณ์พร้อมเพรียงเลยครับ ให้น้องๆได้ฝึกสำหรับการนำออกไปใช้ในอนาคตได้
น้องน็อตตอนนี้เราก็มาอยู่ในวิศวกรรมเคมีแล้วนะครับ น้องน็อตอยากรู้อะไรบ้างเนี่ยพี่แนะนำเพื่อนพี่เลย
วิทยาศาสตร์เคมีกับวิศวะเคมีอ่ะมันเรียนต่างกันยังไงอะคะ
วิทยาศาสตร์เคมีก็จะเป็นการทำ lab scale เขาจะดูเกี่ยวกับศึกษาเชิงลึกในเรื่องของโมเลกุล หรือว่าอาจจะเป็นพวกปฏิกิริยา แต่ถ้าเป็นวิศวะเคมีที่ต่างกันก็คือจะนำความรู้ที่เขาศึกษาไว้แล้วเนี่ยนำมา up scale ให้ใหญ่ขึ้นในภาคอุตสาหกรรม
อืม
เพื่อนำมาใช้จริง
แล้วถ้าหนูชอบเรียนเคมีเงี้ยหนูควรเลือกอันไหนมากกว่ากันนะคะ
ถ้าชอบเคมีล้วนๆเลยเนี่ยพี่แนะนำให้ไปศึกษาในทางด้านวิทยาศาสตร์เคมีดีกว่า แต่ถ้าเป็นวิศวะเคมีมันมีคำว่าวิศวะนำหน้าจะเกี่ยวกับผู้สร้างหรือว่าเกี่ยวกับพวกการคำนวณซะมากกว่า
อ๋อ
แล้วก็นำเคมีเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยเพื่อให้เป็นระบบของเขาครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องของวิศวกรรมชีวการแพทย์นะครับแลบนี้เขาจะเรียกกันว่า BART Lab นะครับ
หลักๆของ BART Lab ของเรานะคะ พูดถึงง่ายๆ ก็คือจะทำงานวิจัยเกี่ยวกับหุ่นยนต์ทางการแพทย์ แล้วก็เทคโนโลยีของหุ่นยนต์ที่ใช้ในทางการแพทย์
อืม หนูต้องชอบอะไรบ้างถึงจะมาเรียนที่สาขานี้ได้อะ
เวลาที่เราเรียนวิศวกรรมชีวการแพทย์ที่นี่เนาะ ในปีแรกเนี่ยเราก็จะได้เรียนร่วมกับหมอ มีการเรียน anatomy เรียนกับอาจารย์ใหญ่ ถ้าเราชอบในเรื่องของชีววิทยา เรื่องของเคมี น้องก็สามารถที่จะมาลองดู แล้วถ้าเรามีความชอบที่จะประดิษฐ์ชอบที่จะลองทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์ เราก็อาจจะมีความสนใจในเรื่องของวิศวกรรมชีวการแพทย์ได้ หรือบางทีเนี่ยมีความสนใจเลยว่าอยากเรียนวิศวกรรมชีวการแพทย์ต้องการที่จะประดิษฐ์สิ่งของขึ้นมาแทนที่ว่าจะไปรักษาแต่ว่าประดิษฐ์สิ่งของหรือนวัตกรรมเข้ามาเพื่อที่จะช่วยตอบโจทย์การรักษาผู้ป่วยแบบเนี้ยการเรียนที่วิศวกรรมชีวการแพทย์ของมหิดลเราจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือมหิดลมีโรงพยาบาลของเราเองหลายแห่งนะคะอย่างเช่นรามาธิบดีหรือว่าศิริราชดังนั้นเนี่ยโจทย์วิจัยที่เราได้มามาจากความต้องการของแพทย์โดยตรง
อืม อืม
ต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยมีโจทย์เยอะแยะมากมาย คุณหมอต้องการคนที่จะช่วยให้โจทย์เหล่านี้ได้รับการแก้ปัญหา แล้วก็ช่วยให้คุณหมอทำงานได้มากขึ้น คนไข้ปลอดภัยมากขึ้น
อันนี้ก็คือเป็นชมรมหนึ่งของคณะวิศวกรรมมหิดลนะครับ
อืม
ที่นักศึกษามาร่วมกันสร้าง รถแข่งขึ้นมา
อืม
โดยรถแข่งได้รับการสนับสนุนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วย
มันทำวุ่นวายเยอะแยะไหมอะพี่
วุ่นวายครับ อันดับแรกเลยวาง concept อย่างที่สองเลยคือ ออกแบบ เพราะว่าทุกชิ้นที่เราทำเนี่ยมันมันไม่มีขายตามท้องตลาด ขั้นตอนต่อไปก็คือส่งให้โรงงาน หรือว่าผู้ผลิตเราเป็นคนทำแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือประกอบทุกอย่างเข้ากัน
อืม
แล้วก็เอามันไปลองวิ่งครับ
อืมแล้วใครเป็นคนขับอะคะ
มีนักขับด้วยกันห้าคนครับก็มีพี่เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
อืม
อยากลองนั่งดูวะ
ได้นะครับ
โห
ก็จะเป็น
ความรู้สึกเป็นไง
safety
รถแข่ง พี่นัทแล้วแต่ละปีวิศวะเขาเรียนอะไรบ้างอะคะพี่นัทคิดว่าปีไหนเรียนยากสุดอะคะแล้วเรียนยากไหมสังคมเป็นยังไงพี่เรียนภาษาอังกฤษกี่ตัวคะถ้าอยากเรียนวิศวะอย่างเงี้ยต้องมีบุคลิกหรือคุณสมบัติแบบไหน